น้อมกราบคติธรรมคำสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้สะสมบุญ Channel ขอนำเสนอเรื่องราว ห้า สิ่งที่ไม่ควรมีติดรถ ถือว่าไม่เป็นมงคลอย่างแรง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญ Channel ด้วยนะคะ ห้า สิ่งที่ไม่ควรมีในรถยนต์ ถือว่าไม่เป็นมงคลอย่างแรง เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็น หรือเคยนั่งรถที่ห้อยพระ ห้อยพวงมาลัย เต็มไปหมด จนมองแทบไม่เห็นทาง เพราะเรื่องโชคลาภอยู่คู่กับรถและคนไทยมาโดยตลอด โดยเฉพาะปัจจุบันที่แทบจะทุกคนต้องใช้รถในการทำมาหากิน ผนวกกับความเชื่อเรื่องเจ้าที่ แม่ย่านาง และฮวงจุ้ย ซึ่งสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นหลักการปฏิบัติของหลายคน ที่ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถใหม่ หรือเริ่มต้นการเดินทางในทุกวัน จะต้องมีวัตถุมงคลติดรถ เพื่อให้ขับรถได้อย่างราบรื่น และเพื่อความสบายใจ ท่านผู้ฟังคะ รู้หรือไม่ว่า นอกจากวัตถุมงคลต่างๆ บางครั้งในการที่จะเสริมสิริมงคลให้กับรถของเราแล้ว เราต้องกำจัดสิ่งที่อาจสร้างความอัปมงคลในรถของเราด้วย วันนี้สะสมบุญ Channel จึงนำเรื่องราวและข้อแนะนำดีๆ เพื่อเสริมราศีของทั้งผู้ขับรถและผู้โดยสาร ในให้การจราจรของทุกท่าน มีแต่โชคลาภ ราบรื่นปลอดภัย ด้วยการกำจัด ห้า สิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรมีในรถ ที่หลายๆคนยังไม่รู้ความหมาย และยังมองข้ามกันอยู่ค่ะ หนึ่ง กระจกที่มีรอยร้าว ท่านผู้ฟังคะ บางท่านอาจจะเคยเป็นที่เมื่อกระจกหน้ารถหรือกระจกมองข้างร้าวเป็นรอยเล็กๆ แล้วเราอาจไม่ได้เอาเข้าอู่ทันที เพราะยังไม่สะดวก และรถก็ยังต้องใช้งานอยู่ ทราบหรือไม่คะ ว่าตามหลักฮวงจุ้ย กระจกที่แตกหรือร้าวจะสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ร้าว ดังนั้น บ้านไหนที่ชอบทะเลาะหรือเถียงกันบนรถ ลองสังเกตดูดีๆค่ะ ว่าบนกระจกรถของคุณมีรอยร้าวหรือไม่ หรือถ้ากระจกมีรอยร้าวเห็นได้ชัด ก็รีบไปเปลี่ยนเลยนะคะ เพื่อแก้เคล็ดเรื่องความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ สอง นาฬิกาตาย นาฬิกาตายตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยแล้วหมายถึงความตายหรือการหมดอายุไข เพราะฉะนั้นการพกสิ่งของที่แสดงถึงการเสียชีวิต จึงเป็นความอัปมงคล และอาจทำให้เสี่ยงต่ออุบัติเหตุรุนแรง ระหว่างขับขี่ได้อีกด้วย จึงเป็นเหตุผลที่ควรรีบนำออกจากรถอย่าเก็บไว้ สาม พวงมาลัยแห้ง การไหว้รถด้วยพวงมาลัย ถือเป็นการไหว้แม่ย่านางประจำรถ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวไทยสมัยก่อนที่มีมาช้านาน เป็นการไหว้เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการเดินทางทุกครั้ง โดยหลายคนมักชอบทิ้งพวงมาลัยไว้ในรถจนเหี่ยวเฉา ทำให้สิ่งที่ควรจะเป็นวัตถุมงคล กลายเป็นของอัปมงคล ทั้งในเชิงที่เป็นการสร้างฝุ่นและสิ่งสกปรกในรถ และอาจส่งผลให้เกิดความทุลักทุเลในการเดินทางแต่ละครั้งได้ค่ะ สี่ สิ่งของของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ของดูต่างหน้าที่เจ้าของเสียชีวิตไปแล้ว อาจอยู่ในรูปแบบอะไรก็ได้หลายอย่างตั้งแต่ตุ๊กตา สร้อย เครื่องประดับ และอื่นๆอีกมากมาย หลายคนอาจอยากเก็บไว้ในรถเพื่อให้ช่วยคุ้มครองหรือเป็นที่ระลึก แต่แท้จริงแล้วการเก็บของคนที่เสียชีวิตไปแล้วในรถ จะทำให้อยู่ไม่เป็นสุขทั้งคนเป็นและคนตาย เพราะรถเป็นพื้นที่แคบ อากาศไม่ถ่ายเท และเป็นที่ร้อน อาจทำให้คนที่เสียไปแล้วอยู่ไม่สุข ฉะนั้นคนที่ขับรถอยู่ก็จะขับอย่างไม่สบาย ร้อนรุ่มไปด้วย จึงควรจะเก็บของดูต่างหน้าไว้ในที่ที่ร่มเย็น เช่น ห้องพระ หรือหัวนอนนะคะ ห้า เศษเหรียญที่ร่วงตามจุดต่างๆ หลายคนใช้รถเป็นของทำมาหากิน ขับไปทำงาน ขับไปขายของ หรือขับไปติดต่อลูกค้า การที่ในรถมีเศษเหรียญตกบนพื้นรถ หรือตามซอกเบาะรถ เป็นสัญญาณอัปมงคล สื่อว่าเจ้าของรถจะไม่สามารถเก็บเงินได้ ไม่เป็นมงคลต่อการงาน การลงทุน หรือการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัว ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ แต่ถ้าจะทำตามเพื่อความอุ่นใจของผู้ขับขี่ และคนที่นั่งรถมาด้วย ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แถมยังจะทำให้รถของเราสะอาดเรียบร้อยขึ้นด้วย จริงไหมคะ เสริมโชคไปแล้วก็อย่าประมาท ขับขี่ทุกครั้งควรมีสติครบถ้วน ระมัดระวังไม่ประมาท ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวที่สะสมบุญ Channel นำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และหากท่านใดมีข้อเสนอแนะดีๆอีก ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ